นี่นะครับ เจอใครไม่รู้ เจอใครไม่รู้เนี่ย
ดูแม่ตอด อะไรก็ไม่รู้นะ
นี่นะครับ พี่ฮาเกตมันอยู่ในนี้ได้ไงไม่รู้ โอ้ พี่ เอา คนดัง คนดัง ตอนแรกได้ยินเสียงปุ๊บรู้เลย
ไม่ได้ยิน เห็นปะ เนี่ยไม่ปากกระเป๋า
โอ้ย ไม่ช็อต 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 ไม่ช็อตอ่ะ
เจ๊กูก็เริ่มไปเข้าไปแล้วนะเริ่ม
ทำไมพี่ไม่เล่นของจริงอ่ะ มาเล่นของก๊อปทำไมเนี่ย
ไอ้นี่ไอ้นั่นนะใช่ป่ะใช่ ไม่ได้ปีรหัสเริ่มปีคนจำ ก็ไม่ได้เป็นกัน คนจำได้ ตอนนี้คนมันเริ่มไม่ค่อยนะเล่น
วันนี้เพิ่งดูไปเอง
เกินไปแล้วแบบ
ที่พี่เรียกไอ้เน่อย่างเงี้ย
300 ปีไม่สลายเป็นปุ๋ยหรอก
น้าป่า นิวเล่นเกมอยู่ดีๆนิวเจอคนดังเลย ฮาเกต เพิ่งดูไปเอง เนี่ยเป๊ะเลย เว้ย มึงสังเกต
ตาตัวเดิม อะไรไม่รู้ ลวนลามให้ลวนลามลวนลามให้
ช่วยด้วยครับช่วยด้วยช่วยด้วย ต้องเซ็นเซอร์แล้วต้องเซ็นเซอร์แล้ว
ไปบ้างแล้ว
เซ็นเซอร์เซ็นเซอร์อย่ามองอย่ามองอย่ามอง พี่อย่ามองพี่อย่ามอง เราเป็นคนดี
เดี๋ยวต้อง
เราเป็นคนดีพี่ต้องมองแน่อย่ามอง เปลี่ยนอวตารเลย สูงไม่พออีก สูงไม่พออีก โอเค โอเคโอเค เอ๊ เอ๊ อุ้ย ทำไมพอมาและแปลงร่างเป็นนกแล้ว
พี่สาวหายไปไหน
สาวอยู่นี่
เขากำลังโดนเด็ก ไอ้ ว่าน้องผู้ชายลูกสาวมั้ง
พี่พี่พี่ใจเย็นพี่ใจเย็น
สายเยอะ อย่างนั้นเข้าไปแล้วก็ อยู่ในนั้น
โว้ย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 
จำได้ปลากระเป๋านี่ร้องเพลงเป็น
ปลาปากกระเป๋า
เออเขาที่บอก กระเป๋ากระเป๋านะ เพลงของเพลง
เพลงของคุณคือเพลง
และเพลงลักษณะล้อตก จบมาแล้ว แล้วเป็นแค่นกตัวน้อยๆจะทำตัวเอง
อืม อึบไว้ พูดหนอโทหนอ อันแน่
เอาตบตูดตบตูดตบตูด มีตูดให้ตบ
เดี๋ยวผมให้ชื่อช่องผม เดี๋ยวผมให้ชื่อช่องผม
เอ้าก็ตบมือไงเพื่อน
พี่เอาตีนพี่กดมา
อันนี้เนี่ยตาตบกันละ ตูดไหลไถตา มันก็ได้ไง
ผมเบื่อตอนนี้ผมไม่ค่อยร้องเพลงให้ใครฟัง
แซมไม่อยากร้องให้เขาฟัง
พี่ดูในช่องแชทดิ ไอตัวภาษาอังกฤษอะนั่นแหละชื่อช่องผม
รถซื้อช่องยูทูบ
ใช่ครับ
เดี๋ยวเข้าไป report นะ
เอ๊ะ จะเข้าไป report เฉย
ผมจะเอาพี่ไปให้หมา
จะกินเป็นกัน
เซ็นเซอร์ยาวแน่วันนี้
แหมนี่มัน ปลากระเป๋าที่ ปลากระเป๋าแล้วก็การล่างแกะปลากระเป๋ากัด แตงโม เออมองผมนะ ใช่เลยเปล่า แหมน้องก็คนตรงๆซะด้วย
มองสร้อย มองสร้อย
รายการ ร้ายมาก
มองสร้อย มองสร้อย
เฮ้ยละเมิดเขาเหรอ เฮ้ยละเมิดเขา
มองสร้อยอ่ะ สร้อยที่ไว้แขวนคออะ
แม่งไปมุดนมเขาได้ไงเนี่ย แล้วพ่อแม่สอนไง เรียวหน้าก็ไม่มุดนมเขานี่หอยหลอด
ดูสุดต่อยกูใช่
เห็นไหมเขาบอกเขามีผัวแล้ว
เดี๋ยวผมวาดรูปโชว์เดี๋ยวผม พี่ดู เดี๋ยวผมวาดรูปโชว์
เดี๋ยวตัวผัวก็ต่อยเอา
เดี๋ยวผมวาดรูปโชว์เอาไหม
ผมมีหมาแล้ว เดี๋ยวคนดูหมาผมจะดึงเข้าไป
เอาที่หมาแล้ว ก็ปล่อยหมามากัดหำไง
เอ๊ะ
หำขาดนี่ไม่มีอะไรมาชัดเลย เป็นทั้งกี่ อาชีพมัน ตึงมัน
ไอ้แค่มันสั่งตาลง
นี่ เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว
อะไรมันเนี่ย
พี่มองไม่ออกหรอก
เขาก็เห็น
ฮะ
ฝีมือเขาก็ยังดีอยู่นะ
อ้าว รูปอันตรธานหายไปแล้ว
ขนาดว่าเราเลยว่าไม่ได้เลย
พี่ลองวาดดิ คลิปผมยาว10 นาทีแล้วเนี่ย
ที่ตามัน ไม่ใช่
จะรู้ไหมเนี่ยไม่ได้ยินเสียงมันเลยเนี่ย
ฮะ
รู้เรื่องไหมเนี่ยพูดเดียวอยู่เนี่ย
พูดอยู่ พูดอยู่
พูดคนเดียวเขาไม่ได้ยินเสียงมึงเนี่ย
เอาเหรอ
ตั้งอยู่ไหน ฟังรู้เรื่องไหม
รู้เรื่อง
ไม่ใช้ภาษาตู
เอา
กับรังกับมึงหรือ ฟังรู้เรื่อง เดี๋ยวต้องใช้ภาษาที่คุยด้วยเนี่ย
ใช้ภาษา Skibidi Dop
น่าจะไม่รู้เรื่อง
ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ